แก้วรุนสมสนิทค่ะ แปดสิบสามค่ะ ปวดหัวเข่ามากค่ะ มันปวดมากอะค่ะ เพิ่งประมาณเดือนเศษๆ ตอนแรกอะนะคะ มันตึงๆก่อน พอตึงๆแล้วก็ย่าเดินเดินไปแล้วมันก็ฟุบไปข้างหน้า นั่นนะคะ ตั้งนั้นมามันก็เริ่มปวด ทีละนิดทีละนิด ทีนี้ก็ปวดเยอะขึ้น ดีขึ้นค่ะ เดินสะดวกขึ้น อย่างสมมุติว่าจะเดินเข้าห้องน้ำนี่ก็ไม่ต้องพยุงไม่ต้องอะไร เดินคล่องค่ะ สะดวกไปตลาดได้ด้วยค่ะ ครั้งแรกก็ยังปวดอยู่นะคะ ก็ตึงๆค่ะ แล้วก็มามาครั้งที่สองก็เบาขึ้นทุเลาขึ้นค่ะ มาพอมาครั้งที่สามคุณหมอฉีดยาเข้าเอ็นเลย ถึงจะหายปวดค่ะ คุณหมอก็น่ารักนะคะผู้ช่วยทุกคนน่ารักทุกคน <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสดีค่ะ ต้อนรับดีมากค่ะ ก็ขอแนะนำให้มารักษาที่นี่นะคะ เขารักษาดีมากค่ะ ต้อนรับกับตู้ดี